ปีเนี้ยหนูจะออกกำลังกายแบบจริงจัง ตื่นเช้าทุกวันจะได้มีเวลาทำอะไรเยอะขึ้น แล้วก็หนูจะขยันให้มากขึ้น ไม่ดองงาน ใจเย็นอดทน และมีเหตุผลให้มากขึ้น
จ้า ฉันขอให้แกทำได้จริงๆนะ เรื่องตื่นเช้าแล้วก็มีวินัยเนี่ย
ไหนบอกจะลดน้ำหนักไง
เอาน่าเพิ่งถึงเดือนที่สองเอง มีเวลาอีกตั้งหลายเดือน ฉันว่าจะเริ่มหลังวันเกิดเนี่ยแหละ จะได้เป็นคนใหม่สักที
สวัสดีปีใหม่นะลูก
สวัสดีปีใหม่ค่ะแม่
วันนี้ตื่นเช้าจังนะลูก
ก็เนี่ยคืออีกเป้าหมายหนึ่งที่หนูต้องทำให้ได้ค่ะ เป้าหมายแรก ตื่นเช้าทุกวันจะได้มีเวลาทำอะไรเยอะขึ้น
ลดน้ำหนักให้ได้ อันนี้เขียนจริงหรือแค่ขำๆคะลูก
จริงสิคะแม่ ปีเนี้ยหนูจะออกกำลังกายแบบจริงจัง แล้วก็ปีนี้หนูจะลงคอร์สเรียนภาษาอังกฤษด้วยค่ะ
อันนี้แม่เห็นด้วยนะ น่าสนใจ
แล้วก็หนูจะขยันให้มากขึ้น ไม่ดองงาน ใจเย็นอดทน และมีเหตุผลให้มากขึ้น จะหาเวลาไปทำบุญ เล่นโซเชียลให้น้อยลง แล้วก็จะหาความรู้ให้มากขึ้น สิ้นปีนี้หนูจะต้องมีเงินเก็บอย่างน้อยสองแสนให้ได้ค่ะ
โห เป้าหมายเยอะมากเลยนะลูก แม่ว่าเริ่มจากลดน้ำหนัก เช้าๆไปออกกำลังกาย ร่างกายจะได้สดชื่น ดีไหมลูก
แม่หมายถึงวันนี้เลยเหรอคะ
ใช่ ไหนๆลูกก็ตื่นแล้ว เห็นลูกตั้งใจอย่างเงี้ยแม่ก็ภูมิใจนะ เดี๋ยวแม่ช่วยอีกแรงหนึ่ง เดี๋ยวปีใหม่ไปออกกำลังกายนะ กลับมาแม่จะลวกผักให้กิน
เดี๋ยวก่อนนะแม่ ยังไม่ใช่วันนี้ค่ะ
อ้าว แม่ก็นึกว่าจะเริ่มวันนี้เลย
รอก่อนนะคะ พอดีหนูสั่งพวกอุปกรณ์ออกกำลังกายอะค่ะ ถ้ามันมาส่งแล้วหนูจะได้ออกทีเดียว
จริงๆ เราก็ไปวอร์มก่อนได้นะลูก
ไม่ได้สิแม่ มันต้องมีของพร้อมก่อน หนูสั่งไปตั้งหลายบาทเลยนะ
นั่นไง ไหนว่าจะใช้เงินอย่างประหยัด
เอาน่า ของมันจำเป็นนี่แม่ แล้วก็กับข้าววันนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะคะ
จ้า แม่จะรอดูเนอะ
สวัสดีปีใหม่นะแก
จ้า สวัสดีปีใหม่นะ
แหม วันนี้มาเช้าเชียวนะ ปีนี้ไม่เอาแล้วเหรอ สถิติมาสายเยอะที่สุดอะ
ก็ปีใหม่ฉันจะเป็นคนใหม่ เห็นยังที่ฉันลงในเฟซอะนั่นแหละเป้าหมายของฉัน
จ้า ฉันขอให้แกทำได้จริงๆนะ เรื่องตื่นเช้าแล้วก็มีวินัยเนี่ย แต่เรื่องมาทำงานตรงเวลา ถ้าแกทำได้ก็ดีนะ เพราะว่าออฟฟิศเราอะออกกฎใหม่มาพอดี
ฮะ กฎใหม่ กฎอะไรอะบางนา
ก็ถ้าใครมาทำงานสายอะจะถูกหักเงินไง
ทำแบบนี้ได้ไงอะไหนบริษัทเราบอกว่าเข้างานสายได้ไง แค่ทำงานเสร็จตามเป้าหมายก็พอ
นี่ใจเย็นก่อนสิ ไหนบอกว่าจะรู้จักอดทนไง
เฮ้ยก็มันน่าโมโหนี่
เอาน่าคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไหนๆแกก็ตื่นเช้าอยู่แล้ว อ่ะ ฉันมีของมาให้
โห อะไรอะ
มันคือขนมอ่ะ ไม่รู้ว่าแกจะกินได้หรือเปล่านะ เห็นบอกว่าลดน้ำหนักอยู่นี่
หืม นี่มันของโปรดของฉันเลยนี่ แกเนี่ยรู้ใจฉันที่สุด
ก็แน่อยู่แล้วแหละ แต่ว่าอย่ากินเยอะนะ เดี๋ยวจะอ้วน
เอาน่า มีเวลาลดอีกตั้งหลายเดือน ขอบคุณนะกิต
วันเนี้ยเดี๋ยวกิจเลี้ยงเองนะวันวาเลนไทน์ทั้งทีอ่ะขอเลี้ยงแฟนสักหน่อย
วันนี้เขาจะตอบแทนกิจเองด้วยการกินให้หมดเลย
แหม ไหนบอกจะลดน้ำหนักไง
เอาน่าเพิ่งถึงเดือนที่สองเอง มีเวลาอีกตั้งหลายเดือน
พูดแบบนี้อีกแล้วนะปีที่แล้วก็พูดแบบเนี้ยสุดท้ายขึ้นมาตั้งหลายโล
ใช่สิ ใครจะไปหุ่นดีเหมือนยายนกแฟนเก่ากิจล่ะ
เอาละเอาละพอเลย ใครบอกกันนะว่าจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่อะแล้วก็จะงี่เง่ากับแฟนน้อยลง นี่ ยังไม่ทันไรเลยออกฤทธิ์อีกแล้วนะ
มันก็ต้องค่อยๆปรับกันไหมล่ะ เรานี่ทำไมอาหารมาช้าจัง น้อง น้องคะ
ค่ะคุณลูกค้า
ทำไมอาหารมาช้าจัง รอนานแล้วนะ
หนูต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูเร่งให้ รอสักครู่นะ
เฮ้ยชักช้าไม่ได้อย่างใจเลย
ค่ะ
สงสัยปีหน้าแล้วมั้งถึงจะทำได้อะปีนี้คงทำไม่ได้หรอก
ฮัลโหลค่ะพี่ ค่ะ เดี๋ยวหนูรีบทำให้นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ ตามอยู่นั่นแหละ ตามอะไรนักหนาก็ไม่รู้
นี่ปีใหม่ก็แกส่งงานช้าไงเขาจะตามก็ไม่แปลกหรอก นี่แกพูดเองไม่ใช่หรอว่าปีเนี้ยจะไม่ดองงานแต่นี่แกดองงานตั้งแต่ต้นปีเลยนะ
ก็ฉันกำลังจัดการอยู่นี่ไง มีอะไรให้ฉันทำตั้งหลายอย่าง จะให้จัดการทีเดียวได้ยังไงล่ะ
อืมแล้วอีกอย่างหนึ่งอะที่ออฟฟิศอะเขามีงบให้พนักงานเรียนภาษาอังกฤษฟรีนะแกไปโรงเรียนหรือยัง
อืม ไม่อ่ะ เลิกงานแล้วยังต้องไปเรียนต่ออีก ฉันอยากกลับบ้านไปนอนมากกว่า
อยากจะเรียนเพิ่มพอเขามีให้เรียนฟรีอ่ะก็ไม่เอานะ
ฉันเรียนตาม YouTube ก็ได้อย่ะ มีสอนฟรีตั้งเยอะตั้งแยะ
ค่ะเชิญตามสบายเลย
เอา มาพอดีเลย
น้ำหนักขึ้นมาตั้งสามโลแน่ ปีนี้สงกรานต์ว่าจะใส่บิกินี่ไปเล่นน้ำซะหน่อย
แหม ก็ดูตัวเองกินดิ ถ้าไม่ขึ้นนะสิแปลก
ก็กิจนั่นแหละ ชอบชวนปีใหม่กินอ่ะ
แล้วไหนสมัครฟิตเนสรายเดือนไว้ล่ะแม่เห็นเดือนหนึ่งอะไปไม่ถึงสามครั้งเลย
โอ้ยแม่ก็เห็นนี่ว่าหนูงานยุ่ง เลิกงานมาก็เหนื่อยแล้ว จะให้ไปฟิตเนสอีกอ่ะคงไม่ไหวหรอก
ก็มีข้ออ้างแบบนี้แหละแม่ หามาได้ทั้งปีแหละ
ปีใหม่ จะไปไหนล่ะ
จะไปข้างนอกอ่ะ มีอะไรหรอแม่
วันนี้วันหยุดนี่จะออกไปไหนอีกล่ะ
วันนี้หนูมีนัดไปกินหมูกระทะกับบางนา
ฮะนี่จะไปกินกันแต่เช้าเลยเหรอ
เปล่าค่ะ พวกหนูจะไปช้อปปิ้งกันก่อน
ช้อปปิ้งอีกแล้วจะไปซื้ออะไรอีกล่ะลูก
ก็หนูอยากได้ชุดใหม่อ่ะแม่ วันนี้ว่าจะช็อปให้กระจายเลย ว่าแต่หนูขอเงินเติมน้ำมันหน่อยดิ
นี่ไม่ได้วางแผนการเงินอย่างที่พูดไว้เลยใช่ไหมเนี่ย
เหลืออีกตั้งครึ่งปีน่ะแม่ เดี๋ยวก็ลงตัวเองแหละ ว่าแต่หนูขอสักสองพันสี่
เสร็จแล้ว
บางนา นี่ดิวลูกค้าโซนยุโรปได้เลยเหรอ เกินไปปะ
ก็เพราะคอร์สเรียนภาษาอังกฤษของออฟฟิศเรานี่แหละ เขาให้ contact มา พอลองเอามาปฏิบัติงานจริงอะติดต่อไปก็ได้เฉยเลย
โห สุดยอดเลยอะเรียนไม่กี่เดือนได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ก็แกไม่ยอมเรียนกับฉัน ไหนบอกอยากเรียนภาษาอังกฤษไง
ฉันก็เรียนอยู่นี่ไง เรียนทุกวันแหละ แต่เป็นภาษาเกาหลีนะ
นั่นไง ติดซีรีส์ละสิ ทำไมไม่แบ่งเวลาบ้างล่ะ
เว้ย แกนี่บ่นเหมือนแม่ฉันเลยอะ
นี่มันก็ผ่านมาต้องครึ่งปีแล้วนะ เป้าหมายที่แกวางไว้อะได้สักเรื่องหรือยัง
เหลืออีกตั้งหลายเดือน เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันเริ่มเลย
จ้า Happy Birthday นะคะปีใหม่ พอดีว่าฉันรีบเลยซื้อเทียนให้ไม่ทันอ่ะ
เฮ้ย ขอบคุณมากเลยนะ
อืม ฉันสงสัยมานานแล้ว แกชื่อปีใหม่ แต่ทำไมเกิดเดือนกันยา
อ๋อ ก็ตอนแรกแม่ฉันจะตั้งชื่อว่าใหม่ แต่กลัวไม่น่ารัก ก็เลยเติมปีเข้าไปด้วย เลยชื่อว่าปีใหม่ไง
อืม เผลอแป๊บเดียว นี่ก็เข้าเดือนที่เก้าแล้วนะ ทำไมผ่านมาไวจัง
นั่นน่ะสิ นี่ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่าง
ทำไม่ทันหรือว่าไม่ได้ทำ มีเวลาทั้งปีอะเอาเวลาไปทำอะไรหมด
ก็ดูซีรีส์อย่างเดียวเลยอะ พอรู้ตัวอีกทีก็เดือนที่เก้าแล้ว
แล้วเป้าหมายอะทำอะไรสำเร็จบ้างแล้วหรือยัง
ฉันว่าจะเริ่มหลังวันเกิดเนี่ยแหละ จะได้เป็นคนใหม่สักที
จ้า ฉันขออวยพรให้สมหวังนะ จริงจังสักทีเถอะค่ะเพื่อน
อืม ขอบคุณนะ ว่าแต่ปีนี้ซื้ออะไรเป็นของขวัญให้ตัวเองดีนะ
สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้า
เพิ่งกลับมาจากวัดเหรอครับ
ใช่จ้าวันนี้วันศาสตร์ไทยก็เลยไปทำบุญรับศีลรับพรซะหน่อย
นี่ปีใหม่ทำไมไม่ไปเข้าวัดทำบุญกับแม่บ้างล่ะไหนบอกว่าปีเนี้ยจะทำบุญ
รายเนี้ยเขาถนัดไปเที่ยวเล่นมากกว่าไปวัดกิจก็รู้นี่
แหม แม่ก็รู้ใจจังเลยนะ เนี่ย หนูว่าจะชวนกิจไปเที่ยวซะหน่อย
จะไปไหนอีกล่ะต้นเดือนเพิ่งไปมาไม่ใช่หรอ
นั่นแหละแล้วบอกจะเก็บเงินหมดไปกับค่าเที่ยวตั้งเท่าไหร่แล้วล่ะ
ก็วันหยุดทั้งทีอะนะกิจนะ พาปีใหม่ไปเที่ยวหน่อย
ค่ะ เดี๋ยวบางนาจัดการให้นะคะคุณอภิชาติ
ขยันจังเลยนะ ใช่สิ สิ้นปีเนี้ยแกก็จะได้ประเมินเลื่อนตำแหน่งแล้วนี่
ให้ฉันได้หน่อยเถอะฉันอุตส่าห์พยายามมาทั้งปีเลยนะ
ปีนี้เป็นปีทองของแกเลยนะ ไม่เหมือนฉันเลย การงานก็ไม่ก้าวหน้า เงินเก็บก็ไม่มี แถมย่ำอยู่กับที่อีก
ทำไมถึงคิดว่าเป็นปีทองของฉันล่ะไม่เห็นความพยายามของฉันบ้างเลยเหรอฉันทุ่มเทมาทั้งปีเลยนะ ทุกคนมีเวลาเท่ากันไม่มีใครได้มากไปกว่าใครหรอกมันขึ้นอยู่กับความพยายามของแต่ละคนน่ะ
อืม ยังเหลือเวลาอีกตั้งหลายปี เดี๋ยวฉันเริ่มต้นใหม่ปีหน้าก็ได้
ที่พูดไปเนี่ยเข้าหูบ้างไหมเนี่ย
แล้วปีใหม่ล่ะครับแม่
นั่นไงลงมาพอดีเลย
เร็วๆทุกคนรออยู่
วันนี้ไปสวดมนต์ข้ามปีกับแม่ไหม
อืม ไม่เอาอ่ะแม่ หนูอยากไปดูพลุมากกว่า
เร็วเหมือนกันนะครับแป๊บเดียวก็ปีใหม่แล้วเหมือนเพิ่งฉลองปีใหม่ไปเอง
นั่นสิแม่รู้สึกเหมือนแก่ขึ้นเลย วันนี้วันดีแม่ทำของอร่อยให้ลูกๆด้วยนะ
ดีเลยแม่ วันนี้หนูจะกินให้เต็มที่เลย เพราะว่าพรุ่งนี้หนูจะเป็นคนใหม่แล้ว หนูรู้แล้วว่าปีหน้าเป้าหมายหนูคืออะไร
ตั้งเป้าหมายไว้ปีหน้าเลยเหรอ เดี๋ยวกีดวางแผนให้เอาไหม
หืมอะไรเหรอ
อืม เป้าหมายของปีหน้าคือทำเป้าหมายของปีนี้ให้สำเร็จก่อนเนาะ
อันนี้เด็ดสุดแม่เห็นด้วยนะ
ใช่ไหมครับแม่
บอกจะลดน้ำหนักตั้งแต่ต้นปีแล้วดูตอนนี้สิอ้วนขึ้นกี่โลแล้วเนี่ย
ดูจากลักษณะแล้ว น่าจะขึ้นมาประมาณห้าโลได้แล้วนะครับแม่
ไม่ต้องเลย กีดอ่ะ
เป็นไงล่ะไหนบอกว่าจะเก็บเงินที่ยืมแม่ไปอ่ะยังไม่คืนเลยนะลูก
แม่เชื่อผมดิปีใหม่ทำไม่ได้หรอก เรื่องกินก็ด้วย
แม่ก็ว่างั้นแหละขนาดเงินแม่นะยืมไปยังไม่คืนเลยนิสัยขี้หวิ่งขี้วีนก็เหมือนเดิมเลย
เออ เดี๋ยวจะทำให้ดู ปีใหม่เจอกัน New Year New ปีใหม่
มากินข้าวกันเถอะแม่หิวแล้ว
มา อ่า เดี๋ยวจะอ้วนกินผักเยอะๆนะปีใหม่
อืม ฉันจะทำให้ได้เลย
มากินข้าวกัน